สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee วันนี้พามาทำอาหารเช้าแสนอร่อยค่ะ มีส่วนผสมของชีสนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งบดห่ออยู่ในแป้งบางๆ หอมๆ เหมาะกับทานกับกาแฟเป็นอาหารเช้า แล้วก็เด็กๆที่บ้านชอบมากค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการทำนั้นก็ง่ายมากๆค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็แค่ สองสาม อย่างเท่านั้นเอง ไปดูวิธีทำกันค่ะ นุชจะใช้เป็นมันฝรั่งหัวเล็กนะคะ หรือว่ามันซุปค่ะ เนื้อสัมผัสเขาจะเหนียวมากกว่ามันฝรั่งทั่วไปนะคะ ล้างน้ำทำความสะอาดแล้วนำมาปอกเปลือกแล้วก็นำไปล้างน้ำค่ะ หลังจากนั้นนำลงหม้อต้มให้มันฝรั่งสุกดีเลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะเราก็จะมาเตรียมในส่วนของแป้งไว้ก่อนค่ะ ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งถ้วยตวงค่ะ เกลือครึ่งช้อนชา ผงฟูหนึ่งช้อนชา ใส่น้ำนะคะประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ใช้ช้อนคนให้เขาเกาะตัวกันเป็นก้อนนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็มานวดมือค่ะ นวดให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาเอาไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ หรือจะพักไว้นานกว่านี้ก็ได้นะคะ ในส่วนของตัวแป้ง ระหว่างนั้นเมื่อมันฝรั่งสุกดีแล้ว เราก็นำมันฝรั่งของเรามาบดค่ะ บดแค่พอหยาบๆนะคะ ใส่เนยตามลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็บดให้เข้ากันแบบนี้นะคะ จะบดมันให้ละเอียดมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ เท่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของตัวแป้งนะคะ แป้งเมื่อเราพักไว้ สิบห้า นาทีเรียบร้อยแล้ว เราจะนำออกมานวด โดยการโรยแป้งนวลลงไปบนพื้นผิวก่อนนะคะ จะได้ไม่ติดเนาะ หลังจากนั้นเราก็นวดไปค่ะ แป้งสาลีหนึ่งถ้วยตวง สามารถทำได้สี่ชิ้นเลยค่ะ แล้วก็แบ่งแป้งออกมาเป็นสี่ส่วนนะคะ แล้วก็นำมาคลึงให้เป็นแผ่นกลมหรือว่าแผ่นบาง แผ่นยังไงก็ได้ค่ะ ให้มันบางๆนะคะ แป้งเนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ แบบนี้เลย สามารถดึงได้ไม่ขาด ใช้ไม้คลึงอีกทีนะคะ ให้เป็นแผ่นบาง บางที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ สูตรนี้นุชจะไม่ได้ใส่น้ำมันลงในแป้ง หรือว่าทาน้ำมันลงไปในแป้งเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะตักมันบดของเราลงไปตรงกลางแป้งเลยค่ะ กดลงไปให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้ส้อมนะคะ จิ้มลงไปนิดนึงนะคะ เวลาชีสละลายเนี่ยเขาจะได้ซึมเข้าไปในมันฝรั่งบดนะคะ วางเชดดาร์ชีสลงไปนะคะ หนึ่งแผ่นเลยของโปรดลูกๆค่ะ แล้วก็โปะทับอีกทีด้วยมันบดของเรา กดลงไปแน่นๆเลยนะคะ จากนั้นก็พับแป้งลงไปให้มิดไส้ สังเกตแป้ง แป้งจะยืดมากนะคะทุกคน แล้วก็บางมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็ตัดแป้งส่วนเกินออกนะคะ วิธีนี้รู้สึกว่าจะทำง่ายกว่าวิธีการห่อนะคะ เพราะว่าถ้าใช้วิธีการห่อเนี่ยแป้งจะขาดง่าย เพราะว่าแป้งบางมากๆนะคะ เมื่อเราใส่ไส้ลงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะยิ่งบางเข้าไปอีกค่ะ ตัดแป้งส่วนเกินออกไปแล้วนะคะ เราถึงมาปั้นขึ้นรูปทรงให้เป็นวงกลมนะคะ จะได้น่ารับประทานเนาะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมกระทะกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะให้ร้อนเลยไม่ต้องทาน้ำมันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ลดไฟให้อ่อนลงค่ะ วาง แป้งห่อมันฝรั่งบดของเราลงไปจี่ในกระทะนะคะ พลิกกลับไปกลับมาระหว่างนั้นเราก็เอาเนยมาทาได้นะทุกคนนะ เมื่อทาเนยนะคะ แป้งของเราก็จะกรอบขึ้นค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นนะคะ ปิดฝานะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ สาม นาที แล้วเปิดออกแล้วกลับด้านแล้วก็ปิดฝาใหม่ นี่ค่ะ นี่ทาเนยแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แป้งจะบางใสเชียวค่ะ ทานตอนร้อนๆนะคะ ดูข้างในค่ะ น่าทานมากๆ ชีสเยิ้ม หอมเนย หอมชีส เนื้อของมันบดก็คือนุ่มหนึบมากค่ะทุกคน ผ่าให้ดูอีกชิ้นหนึ่งเลยนะคะ ตอนยังร้อนๆเลยค่ะ ทำเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วนำออกมาไมโครเวฟหรือว่านำมาย่างเตาค่ะ รสชาติก็ยังจะอร่อยเหมือนเดิมนะคะทุกคน เมนูนี้เด็กๆที่บ้านชอบมากนะคะ ทานหมดทั้งสองคนเลยค่ะ ถ้าเขาบอกแม่ว่าให้ทำเพิ่มอีกได้ไหม นั่นคือเมนูนี้ผ่านค่ะ อร่อยง่ายๆ สไตล์ Mama Boonyamee นะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีอิ่มท้องไปถึงมื้อเที่ยงเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Mama Boonyamee ด้วยนะคะ เมนูหน้ามีเมนูเด็ดๆมาฝากแน่นอนค่ะ